ค่ะสำหรับ Workshop นี้นะคะ ก็จะเป็นบทเรียนของการปรับแต่งสีนะคะ การ ปรับรูปแบบของสีในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยว Workshop นี้นะคะ ก็จะเป็นรูปตึกที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วอาจจะถ่ายภาพมาที่แบบแสง อาจจะ drop ไปนิดนึง ไม่มีสีสันในรูปเลย แล้วก็จะมาใช้อีกเทคนิคนึงค่ะ ก็คือการใช้ brush หรือหัวพู่กันนะคะ เป็นการลงสีแล้วก็ปรับความกลมกลืนด้วย blending mode นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ เริ่มจากไปที่ไฟล์แล้วก็ Open รูปนะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ของ Basic ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ ศูนย์สาม ที่ชื่อว่า Blending ค่ะ เปิดไฟล์เดียวนะคะ ก็คือชื่อ เอช ดี อาร์ หนึ่ง นะคะ ก็จะมาเป็นภาพประมาณนี้นะคะ ทีนี้สิ่งแรกเลยก็คือเดี๋ยวจะทำการ อ่า Command J ไปก่อน เพื่อเก็บสำเนาไว้นะคะ แล้วก็ทำการ selection ท้องฟ้าค่ะ ใช้ Quick Selection ได้เลยนะคะ Selection ส่วนที่ต้องการ แล้วก็อย่าลืมเก็บขอบด้วยนะคะ ต้องดูรายละเอียดของขอบ ถ้าเกินก็ Option แล้วก็ติ๊กได้นะคะ ถ้าขาดก็ติ๊กเพิ่มธรรมดาได้เลยค่ะ Option แล้วก็ติ๊กนะคะ การ selection เนี่ยเวลาระบายสีเราจะไม่ได้มีผลกระทบกับเจ้าตัวตึกมากมายนักนะคะ จะได้ selection ในส่วนของท้องฟ้ากั้นเอาไว้ก่อนนะคะ โอเค พอได้ภาพประมาณหนึ่งแล้วก็กด Command J ค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีลองปิดตาให้ดูนะคะสำหรับ layer นะคะ แล้วก็จะมี layer ท้องฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็อยู่ที่ layer บนสุดนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer เปล่าทั้งหมดสาม layer นะคะ เพื่อไว้สำหรับลงสี อย่างเช่นนะคะ layer แรกที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ อาจารย์ขอเริ่มจากตึกก่อนนะคะ ก็ ตั้งชื่อ อ่า ตึกจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วน layer ที่สองค่ะ ก็ทำการตั้งชื่อนะคะ อ่า เป็น layer ของน้ำแล้วกันค่ะ แล้วก็ layer สุดท้ายก็คือท้องฟ้านะคะ โอเค เราเริ่มจาก layer แรกกันก่อนก็คือ layer ของตึกนะคะ เราจะทำการใช้หัวพู่กันค่ะ ก็คือติ๊กที่ปุ่มพู่กัน แล้วก็เลือกสีก่อน สีที่ต้องการเนี่ย คือแล้วแต่สไตล์ที่เลือกเลยนะคะ อย่างเช่นอาจารย์จะเอาเหลืองๆส้มๆนะคะ โอเค แล้วก็ปรับหัวเมาส์นะคะ หัวเมาส์อยากให้เลือกเป็นแบบ soft round ค่ะ หัวเมาส์แบบ วงกลม soft ๆนะคะ แล้วก็ไซส์ขนาดก็คือไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการระบายไปที่ layer ของตึกได้เลยค่ะ แล้วก็ระบายที่รูปตึก ถ้าเล็กไปใหญ่ไปบอใบไม้ลอลิงได้นะคะ หรือคลิกขวาปรับหัวเมาส์ อีกหนึ่งเรื่อง hardness อย่าลืมก็ปกติเลยก็คืออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค แล้วก็ทำการ ระบาย ตรงพื้นที่เริ่มเล็กแล้วก็ปรับไซส์ขนาดให้เล็กลง เล็กลง อ่า โอเคนะคะ แล้วก็อีก อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาระบายนะคะ อาจารย์อยากให้รู้จักเจ้าตัวเครื่องมือตัวหนึ่งที่อยู่ตรงเครื่องมือของ layer นะคะ ในส่วนของ blending ครั้งแรกจะเป็น normal อะค่ะ ลองกด blending นะคะ ถ้าไม่เคยใช้งานมาก่อนลองเล่นๆได้เลยค่ะ ตั้งแต่ darken เนี่ย แล้วก็กดลูกศร อ่า หรือจะกดลูกศรที่คีย์บอร์ดแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆว่าตัวไหน น่าจะเหมาะสมแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เรามาต้องการมากที่สุดนะคะ อย่างเช่นอาจารย์ขอลองเลือกเป็น overlay เนี่ยค่ะ อ่ะ แล้วก็ การระบายสีเนี่ยคือจะปรับ blending mode ก่อนแล้วค่อยมาระบายหรือระบายให้เสร็จก่อนแล้วมาปรับได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายจะระบายก่อนแล้วก็มาปรับส่วนฝั่งขวาปรับอยู่แล้วค่ะ มาระบายทีหลังได้เราจะได้เห็นความ แตกต่างนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ หัวเมาส์ก็มีความสำคัญนะคะ เล็กใหญ่ กำหนดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ บริเวณไหนเล็กเราก็ปรับหัวเมาส์ให้เล็กลง อันนี้ก็เดี๋ยวลองไปเก็บรายละเอียดดูนะคะ ต่อไปค่ะ ขอไปที่ layer น้ำค่ะ ขอเลือกใช้สีน้ำเงินแล้วกันนะคะ จะเอาน้ำเงินประมาณไหนเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ layer น้ำแล้วก็ระบายตรงช่วงที่เป็นน้ำลงไป อยากให้สีน้ำเขาเข้มขึ้นมานะคะ ออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยค่ะ แล้วก็ระบายได้เลย สุดท้ายก็ปรับ blending mode เป็นรูปแบบเดิมค่ะ ก็คือ overlay ค่ะ แล้วก็จะได้น้ำที่มี น้ำเงินมากขึ้น หรือถ้าไม่ชอบนะคะ อาจารย์ขอใช้ยางลบ ลบทิ้งก่อน ก็คือใช้ยางลบหัวเมาส์ตามขนาดที่ต้องการนะคะ แล้วก็ลบลบลบเริ่มใหม่ อย่างเช่นเมื่อกี้เลือกสีไปยังไม่โอเคนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนสีใหม่แล้วก็ติ๊กได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกสีตามที่เราต้องการได้เลย หัวเมาส์เปลี่ยนจากยางลบกลับมาเป็นภูกันเหมือนเดิมค่ะ คือถ้าระบายเพิ่มเราก็ใช้ภูกัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนการย้อมสีแบบง่ายๆ แล้วก็ค่อยมาปรับ opacity ถ้าในกรณีที่มันเข้มเกินหรือหนักเกินนะคะ สังเกตตรงส่วนที่เป็นแสงสีขาวนะคะ มันจะมีน้ำหนักของขาวไล่ตั้งแต่ขาวเข้ม แล้วก็ไล่ขาว soft ๆไล่ลงมาเรื่อยๆเหมือนแสงอะค่ะ มีน้ำหนักมากน้ำหนักน้อย ฉะนั้นการใช้ blending mode ข้อดีนะคะ เขาจะไม่ทำงานกับแสงสีขาว แล้วก็ไม่ทำงานกับสีดำนะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีการไล่เฉดน้ำหนักเหมือนเอาฟิลเตอร์ไปวางทับนะคะอ่ะต่อไปขอท้องฟ้าค่ะ ขอเมาส์กลายเป็นสีขาวนะคะ พู่กันสีขาวเหมือนเดิม ปรับหัวเมาส์ขนาดที่ต้องการค่ะ แล้วก็ระบายนะคะ จะระบายไม่จำเป็นต้องระบายทั้งฟ้านะคะ ก็คือระบายเฉพาะส่วนที่ต้องการค่ะ ปรับ blending mode เป็นรูปแบบของ overlay ค่ะนะคะ เราก็จะมีลักษณะของแสงอ่ะอยากให้ตรงไหนมันเข้มขึ้นก็ระบายตรงส่วนนั้น แค่นี้เราก็จะได้ภาพที่มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสีขึ้นมาแล้วนะคะ ยกตัวอย่าง ส่วนของอาจารย์รู้สึกมันจะเลยไปที่ตึกนะคะ อาจารย์ก็จะใช้ยางลบมาลบบริเวณที่เกินออกมาเนี่ยค่ะ หรือถ้าง่ายสุดนะคะ ลาก layer ท้องฟ้าไปไว้ด้านบนค่ะ เนี่ยมันก็จะเอาท้องฟ้าทับกันแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ให้กดเราจะรวม layer นะคะ โดยการกด Control Shift Alternate E ค่ะนะคะอ่ะแล้วก็ลากไปไว้ layer บนสุดได้เลย อันนี้เป็น layer ที่มีการ merge ทุก layer นะคะ รวมเป็น layer เดียวแล้วก็ได้ layer ใหม่ขึ้นมาด้วย เพื่อที่อยากจะปรับแต่งสีอะไรเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น อาจารย์อยากจะปรับรวมๆเลยทั้งหมดก็ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ Camera Raw ได้เลยค่ะ filter Camera Raw นะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์คล้ายๆกับการปรับแต่งสีใน Lightroom แล้วก็ใน Adjustment ของ Photoshop เองก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเจ้าตัว Property ต่างๆ ให้กำหนดค่าต่างๆ ทางด้านขวา อย่างเช่นนะคะ อาจารย์อยากทำให้แสงมันดูสว่างขึ้น อาจารย์ก็จะไปปรับ Exposure ค่ะ ให้มากขึ้น มันก็คือการดึงดึงส่วนที่เป็นแสงสว่างนะคะ ส่วนไฮไลท์อาจารย์อาจจะลดลงมานิดนึงเพื่อเก็บรายละเอียดนะคะ Shadow ค่ะ ในส่วนของเงาก็เพิ่มขึ้น ให้แลดูมีมิติขึ้นนะคะ แล้วก็ Clarity นะคะ Clarity ก็คืออยากจะเพิ่มรายละเอียดความคมชัดให้กับรูปเนี่ยค่ะ ก็ลองลองดู ลองปรับดูได้เลยนะคะ Saturation เอ่อ saturation กับ vibrance นะคะ เดี๋ยวขอบอกความแตกต่างสักนิดนึงนะคะ ตัว vibrance เนี่ยจะทำงานกับกระทบกับสีอ่อน สีอ่อนของรูปนะคะอ่าลองดูได้ ลองปรับซ้ายปรับขวาดูได้ ถ้า reset ก็คือการ double click นะคะ ส่วน saturation ก็คือการปรับความสดทั้งภาพทั้งรูปค่ะ กระทบหมดทั้งภาพนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือตัวช่วยในการปรับแต่งสีแล้วก็กดโอเคเนี่ยค่ะ แล้วลอง ปิดตาเปิดตาดูได้ระหว่างอันนี้ภาพ layer สุดท้ายก็คือเป็นภาพที่รวมแล้วแล้วก็ปรับ Camera Raw ค่ะ ถ้าไม่ปรับก็จะประมาณนี้ปรับก็จะสว่างขึ้น จริงๆก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับใช้ adjustment ตรงนี้นะคะ แต่ว่าความสะดวกก็คือ Camera Raw มีเครื่องมือให้ทั้งเซตเลยทำงานกับทั้งภาพ โอเคนะคะสำหรับ Workshop นี้ก็ประมาณนี้นะคะ